สวัสดีจ้า เพื่อนๆ พี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะ จ้า สำหรับมื้อนี้แม่พรก็สิได้มาผสมดินจ้ะเพื่อนๆ เตรียมดิน เพื่อสิได้ปลูกต้นไม้เพื่อนๆ พืชผักสวนครัวไว้กินจ้ะ แม่พรเตรียมไว้ปลูกต้นหอม ต้นผักแพวเนาะ ผักไผ่บ้านเฮานะ ผักอีเสริมเนาะเพื่อนๆ ปลูกใส่กระถางไว้กิน หน้าหนาวแล้วปลูกง่ายเนาะ มันก็สิปลูกไว้กินจ้ะเพื่อนๆ นี่แม่พรได้เตรียมดินไว้ มีใบไม้นำเด้อเพื่อนๆ มีใบไม้ที่แม่พรเก็บไว้ตั้งแต่พุ้นแหละ หน้าฝนพุ้น แม่พรเก็บใส่ถังไว้เพื่อนๆ ก็เน่าแล้วแหละจ้ะเพื่อนๆ บ่แม่นใบไม้สดแล้ว ใบไม้เน่าแล้ว แต่ยังบ่ย่อยสลายดีเนาะ ก็เอามาใส่ได้นะจ๊ะเพื่อนๆ ใบไม้ ก็สิมีขี้งัวเพื่อนๆ ขี้งัวกระสอบหนึ่ง แต่ในนี่แม่พรผสมไปในแล้ว คือแม่พรใส่ขี้ไก่แกบเนาะเพื่อน แม่พรสิใส่ขี้ไก่แกบในนี่กับไอ้ใบไม้ ดิน กับปุ๋ยจ้ะเพื่อนๆ แม่พรสิใส่ปุ๋ยปรับสภาพดินกับปุ๋ยสูตรอันตัวแม่นะเพื่อนๆ สามตัวนะ แม่พรใส่ปุ๋ย 13 8 35 นี่จ้ะเพื่อนๆ แล้วก็ปุ๋ยเม็ดสีดำๆ นั่นเป็นปุ๋ยปรับสภาพดินเนาะ อันนี้สิแม่พรมีดินลูกรังนั่นแหละเพื่อนๆ ดินเหนียวปนดินลูกรัง แต่ลูกรังน้อยจ้ะเพื่อน โอ้ ช่วงนี้แม่พรยังบ่มีดินก็ผสมไปก่อนเนาะ ผสมอันไอ้ใส่ต้นไม้ในกระถาง บ่ได้ใส่หลายดอกเพื่อนๆ ใส่ประมาณสองถังนั่นแหละจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย แม่พรเตรียมถังไว้แล้ว เพื่อน มันสิแยกเลยจ้ะเพื่อนๆ หอม ต้นหอม ต้นหอมแบ่งจ้ะเพื่อนๆ เตรียมดินเพื่อสิปลูกต้นหอมนั่นแหละจ้ะเพื่อนๆ ต้นหอมแบ่ง พวกต้นหอมผักชีนี่แหละ ปลูกใส่กระถางไว้กินจ้ะเพื่อนๆ เนาะ อันนั้นแม่พรปลูกไว้แล้ว แม่พรขยายแล้วจ้ะเพื่อนๆ ยังบ่ติดจ้ะ ขยายได้ประมาณจักบ่ฮอดอาทิตย์ดอกจ้ะเพื่อนๆ นี่แหละ พรสิเริ่มเฮ็ดอีก พรสิขยายจากนี่อีกไปอีกนะเพื่อน ขี้งัวก็คักคัก ขี้งัวก็ข้ามปีได้เด้ พรซื้อตั้งแต่ก่อนฝนสิตกพุ้น พรซื้อตั้งแต่ฝนตกใหม่ๆ แล้ว เช้าใหม่ๆ ปีกายนี่พุ้น พรก็ซื้อไว้จ้ะเพื่อน ซื้อไว้ กองไว้ในโรงเรือนจ้ะเพื่อน ปุ๋ยก็ได้เนาะ แม่พรสิได้คลุกเคล้าเด้อบัดนี้เพื่อนๆ คลุกเคล้าเสร็จแล้วแม่พรก็ใส่กระถางไว้ ใส่กระถางไว้แล้วก็สิเพาะต้นไม้นั่นแหละเพื่อนๆ แยกต้นไม้ออกมาปลูก ต้น อันนั้นเป็นผักบัว ผักบัวแบ่ง บ้านเฮาเป็นผักบัวแบ่ง พรก็สิแบ่งออก แม่พรก็สิแบ่งผักบัว ผักบัวหยังบ้านเฮาเอิ้นผักบัวเลยบ่ บัวเลยก็มี แม่พรก็สิแบ่งออกเพื่อนๆ นะ แม่พรสิพาย่างเบิ่งก่อนเนาะ เพื่อนๆ เนาะ กระถางก็เตรียมไว้แล้ว ดินนี่ก็สิ แม่พรคลุกแล้ว แม่พรสิบ่ตากก็ได้ เพราะแม่พรตากแล้วเพื่อนๆ เพียงแต่ว่าแม่พรใส่ใบไม้เข้าไปแค่นั้นแหละ มันก็สิย่อยสลายนี่แหละเนาะ บ่ต้องตากก็ได้ เพราะว่าแม่พรตากดินได้เป็นอาทิตย์แล้วนี่ ดินนะ ขี้งัวก็ขี้งัวเก่าเนาะ เนี่ย แม่พรว่าใส่ได้เลยล่ะ เพื่อนๆ ว่าบ่ บ่ต้องไปหยังมากมายเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ กระถางแม่พรก็เป็นกระถางเก่าที่แม่พรใส่ปลูกไอ้สตรอเบอรี่ แม่พรก็เอาดินจากกระถางสตรอเบอรี่มาทุบใส่ในกองนั่นแหละจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เราก็ใส่ดินในกระถางนี่แหละเนี่ย ก็ได้หลายกระถางอยู่เนาะ 10-20 กระถางมาแล้วจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย พามาเบิ่งก่อน พืชผักสวนครัวที่แม่พรปลูกไว้นะ ที่จริงแม่พรหลิใบเพิ่นก็เลยเอียงลงที่จริง นี่เพื่อนๆ ขยายออก ต้นไอ้ผักหยังเพิ่นเอิ้นผักแพวเนาะ บ้านแม่พร แม่พรก็ขยายออกแล้ว เตรียมสิลงกระถางคือกันเนี่ย อันนี้ผักหอม ผักหอมพื้นบ้านเฮาจ้ะเพื่อนๆ หอมป้อมบ้านเฮาเอิ้นผักชีน่ะ ได้กินแล้วปลูกใส่กระถางเนี่ย แม่พรสิปลูกแบบนี้เลยนี่ เห็นบ่ อันนี้ก็ได้ มีอยู่ต้นเดียว ติดมากับอันต้นผักไอ้ต้นหอมนี่เนาะ นี่เพื่อนๆ พอแยกแล้วเนี่ย พรก็สิแยกเอาแบ่งพี่แบ่งน้องนำ มาเบิ่งพืชผักสวนครัวที่แม่พรปลูกเนาะ เนี่ยเพื่อนๆ แม่พรปลูกไว้กิน มีหลายอย่างขึ้นมาเด้อเพื่อนๆ เพราะว่าหม่องนี้แม่พรขุดตากดินอย่างดีเด้อเพื่อนๆ แล้วแม่พรก็มาปลูกเนี่ย ปลูกอันนี้หอมหัวแดงเด้อเพื่อนๆ เนี่ย แม่พรหว่านผักชีบ่ขึ้น เนี่ย สิมีอันเนี่ย ผักเสี้ยน เพราะว่าบริเวณนี้มีผักเสี้ยน เพราะแม่พรถากหญ้า ถางหญ้าออกแล้ว ผักเสี้ยนก็เลยขึ้น โผล่ขึ้นมา สิมีต้นมะเขือ ต้นมะเขือนี่เป็นมะเขือยาวสีม่วงเพื่อนๆ ต้นอันหอม หอมหัวแดง เพราะมันอยู่ในฮ่มเนาะเพื่อนๆ เนาะ ก็บ่อยากตั้งใบนะ ผักกาดน้อย ผักกาดน้อยก็พอได้กินอยู่จ้ะเพื่อนๆ แม่พรปุ๋ยนี่แม่พรทันละใส่ แต่แม่พรใส่ตั้งแต่ตอนที่แม่พรเตรียมดิน แม่พรใส่หลายเนี่ยเพื่อนๆ แม่พรสิเตรียมพวกเบี้ยไม้ พันธุ์ไม้มาไว้ปลูกนี่เพื่อนๆ เนี่ย มีดอกอัญชันนำ มีพริกนำจ้ะเพื่อนๆ พริกนำ ต้นอันนั้นก็มีจ้ะเพื่อนๆ ต้นมะเขือก็มีอีกอยู่ทางใน แม่พรก็ยังไม่ได้แยกออกมา พริกนำ พริกเครือนั่นแหละ มะฮุ่งนี่แม่พรก็พยายามเนื่องลงอีก เนื่องลงให้เพิ่นเป็นฮุ่งเตี้ย เอ็นลงมาจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย มีนะนำเพื่อนๆ มีพริกขี้หนูดงนำค่ะเพื่อนๆ พอได้ตำเด้ ครกหนึ่งพุ้นแหละ ผักกาดก็หว่านสุดนั่นแม่พรก็หว่านไปเก็บกินแล้ว อันนี้สุดแรกนี่จ้ะเพื่อนๆ นี่ พอได้กินได้อยู่เนาะเพื่อนๆ เนาะ ปลูกไว้กิน เฮาก็บ่ต้องไปซื้อเพิ่น 5 บาท 10 บาทเนี่ยเพื่อน มาเบิ่งผักนี่ แม่พรก็ขยายเลยเด้ นี่เพื่อนๆ แม่พรเอามาแช่น้ำนี่ นี่ผักอันนี้ เขาเอิ้นผักหยัง ผักแพวบ้านเฮาเนาะ แม่พรก็เพิ่งซำเมื่อกี้นี่เด้เพื่อนๆ นี่ อันนี้แม่พรซำได้ 4-5 มื้อเลยเด้ แม่พรเตรียมสิลงกระถางเลยนี่เพื่อนๆ นี่ แม่พรผสมดินแล้ว แล้วแม่พรก็เอาดินใส่กระถาง แล้วแม่พรก็สิปลูกนี่แหละ ปลูกผักนี่กระถางหนึ่ง แล้วแม่พรก็สิปลูกไอ้มันขึ้นฉ่ายจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย นะเพื่อนๆ อีก 7 มื้อเด้อเพื่อนๆ อีก 7 มื้อหรือ 5 มื้อก็ออกฮากยาวเลยนี่เพื่อนๆ นี่ เห็นบ่ ง่ายๆ เฮาต้องไปปลูกลงดินเลยเด้อเพื่อนๆ เด้อ ต้องมาแช่น้ำก่อนนี่ ผักแพวนี่บ่ตาย เหลืองๆ นี่ เดี๋ยวก็สิแตกแขนงใหม่เพื่อนๆ นี่ เพิ่งซำมื้อนี้จ้ะนี่เนี่ย อันนี้ก็อันหัวเหลือกีบนิดหน่อย แม่พรก็มาใส่กระถางไว้ก็ขึ้นคือเก่านี่ พวกนี้ปลูกได้ 2 เดือนได้แล้ว นี่ อันนี้แม่พรก็ได้มาแค่ยอดสองยอด ก็ขยายออกเรื่อยๆ จ้ะเพื่อน ได้คือเก่าจ้ะ เนาะ ดินเฮาก็ได้ บ่ต้องไปซื้อให้ยากเพื่อนเอ้ย ซื้อเพิ่นกระถุง 8 ถุง 9 ถุง 100 ประหยัดเงินตั้งหลาย นี่ก็ต้นหอมแบ่ง แต่แม่พรบ่ตัด คือแม่พรปลูกแบบเด็ดใบออก แม่พรปลูกเลยเนี่ย นี่แหละจ้ะเพื่อนๆ แม่พรสิปลูกผักใส่กระถางแบบนี้แหละ ปีกายนี่แม่พรปลูกไอ้สตรอเบอรี่ใส่กระถาง ก็ได้กินอยู่ แต่หลานไปเที่ยวไปเปิดอยู่เรื่อย ก็ย้านจ้ะเพื่อนๆ ย้านอันพวกอันงูพวกหยังไปแอบอยู่ในกระถางเนาะ สิตอดสิหยังได้ อันตรายจ้ะเพื่อนๆ เนาะ สำหรับคลิปนี้แม่พรก็ขอขอบคุณหลายๆ เพื่อนๆ FC ของแม่พรที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะ จ้ะ แม่พรก็สิได้ผสมดินเนาะ จ้า ขอบคุณจ้า